ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมนะครับเล่นในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับอาริอันสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างซามโดเรียนะครับสำหรับยูเว่เองนะครับในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาก็น่าจะเหลือการลุ้นแชมป์ในประเทศนะครับแค่เพียงถ้วยเดียวแล้วนะครับเพราะว่าถ้วยในประเทศอย่างศึกเซเรียอิตาลีนะครับดูเลยว่าแต้มตอนนี้ห่างจากอินเตอร์ห่างจากเอซีมิลานอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นนะครับถ้วยที่ไม่ไกลเกินฝันสำหรับพวกเขานะครับในฤดูกาลนี้โคปาอิตาเลียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่พวกเขาสามารถลุ้นแชมป์ได้นะครับนี่ถือว่าจะเป็นแรงจูงใจสำคัญของยูเว่ในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับพัฒนาฟอร์มกันขึ้นมาได้นะครับยูเว่นะครับ10 เกมหลังสุดนะครับชนะคู่แข่งไปถึง 7 นัดด้วยกันนะครับช่วงหลังนี้ก็ถือว่ากลับมาแข็งแกร่งแล้วก็กลับมาเหนียวแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะจัดตัวที่ดีที่สุดในการลงเล่นเลยครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับเป็นทีมอย่างซามโดเรียนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ดีซะเลยครับ5 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับและก็3 เกมหลังสุดเป็นการแพ้รวดมาทั้ง 3 นัดนะครับดังนั้นเกมคู่นี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปดีกว่านะครับพวกเขาเล่นในบ้านเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ด้วยและก็แรงจูงใจของพวกเขานะครับถ้วยนี้ยังสามารถลุ้นได้นะครับดังนั้นพวกเขาจัดเต็มแน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับเชียร์ทางยูเวนตุสไปได้เลยนะครับ ทีมที่ 2 ในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างฟูแล่มไปได้เลยนะครับเป็นทีมจ่าฝูงของศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอยู่นะครับฟูแล่มเองครับในขณะนี้นะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่ากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ3เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาชนะรวดแล้ว3เกมที่ว่านี้นะครับก็เป็นการยิงใส่คู่แข่งไปถึง14ลูกด้วยกันนะครับเกมรุกนี้กลับมาโหดสุดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะนักเตะอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชครับผลงานช่วงหลังนี้ยอดเยี่ยมเลยครับฤดูกาลนี้นะครับก็ซัดไปแล้วนะครับในเกมลีกนะครับ27ลูกด้วยกันนะครับเกมนี้ก็สามารถลงเล่นได้นะครับผู้มาเยือนเกมนี้นะครับเป็นทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับเป็นทีมอันดับที่18ของตารางผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเน่าเลยครับ5เกมหลังสุดทุกรายการเบอร์มิงแฮมซิตี้นี่แพ้ไปถึง4นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ฟูแล่มไปได้เลยนะครับผลงานช่วงหลังกำลังร้อนแรงได้เล่นในบ้านเกมนี้ด้วยนะครับต้องการ3แต้มเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงออกไปอีก1เกมนะครับดังนั้นเกมนี้ครับเชียร์ฟูแล่มไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างวีแกนแอตเลติกไปได้เลยนะครับวีแกนนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นในศึกลีกวันนะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างมอร์แคมป์นะครับซึ่งมอร์แคมป์นะครับในขณะนี้อยู่ในอันดับที่21ของตารางนะครับพูดถึงทีมอย่างวีแกนแล้วนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ 15 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการนะครับปรากฏว่าทีมอย่างวีแกนนะครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับและใน 15 เกมที่ว่านี้นะครับมีไปถึง 12 เกมนะครับที่พวกเขาชนะคู่แข่งนะครับเรียกได้ฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่าร้อนแรงแล้วก็ผลงานดีมากๆครับทีมอย่างวีแกนนะครับวันนี้นะครับพวกเขาเองก็ต้องการเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับเพราะว่าแต้มในตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับในการลุ้นพื้นที่ไปแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าทีมอย่างวีแกนนะครับพวกเขาน่าจะเน้นสุดๆแน่นอนนะครับในการบุกไปเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับซึ่งช่วงหลังนะครับผลงานของมอร์แคมป์ก็ไม่ดีด้วยนะครับ7 เกมหลังสุดทุกรายการชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูแล้วแรงจูงใจผลงานช่วงหลังก็ดีด้วยนะครับเชียร์วีแกนไปได้เลยนะครับเชื่อว่าจะบุกไปเก็บ 3 แต้มได้แหละครับสำหรับทีมอย่างวีแกนนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับก็มีทีมอย่างยูเวนตุสครับมีฟูแล่มแล้วก็ปิดท้ายที่วีแกนนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube ช่องโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ